สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องที่น่าทึ่งมากๆ นั่นก็คือ แม่เหล็กดูดเหล็กได้ยังไงนะครับ เวลาเราเล่นของเล่นที่เป็นแม่เหล็ก เราก็จะเห็นเลยว่าแม่เหล็กสามารถดูดสิ่งของบางอย่างได้ เช่น คลิปหนีบกระดาษ ตะปู หรือเหล็กบางชิ้น แต่บางอย่างก็ไม่ดูด เช่น ไม้ พลาสติก หรือเหรียญบางเหรียญ แล้วทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ คำตอบอยู่ที่ว่าแม่เหล็กมีสิ่งที่เรียกว่าสนามแม่เหล็กนะครับ แล้วทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าสนามแม่เหล็กคืออะไร ให้ทุกคนลองจินตนาการว่าแม่เหล็กมีพลังวิเศษที่มองไม่เห็น พลังนี้อยู่รอบๆตัวแม่เหล็ก และมันสามารถดึงดูดโลหะบางชนิดได้ พลังนั้นเราเรียกว่าสนามแม่เหล็ก โลหะที่แม่เหล็กดูดได้มักจะเป็นพวกเหล็ก นิกเกิล และโคบอลต์ แต่ถ้าเป็นทองแดง อลูมิเนียม หรือทองคำ แม่เหล็กจะไม่ดูดนะครับ เพราะพวกนั้นไม่ได้มีคุณสมบัติเป็นแม่เหล็ก แล้วทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าแม่เหล็กดูดเหล็กได้ยังไงกันแน่ ในวัสดุอย่างเหล็กข้างในมีสิ่งที่เล็กมากๆ ที่เรียกว่าอะตอม ในแต่ละอะตอมก็มีอิเล็กตรอนที่หมุนอยู่นะครับ อิเล็กตรอนพวกนี้มีคุณสมบัติคล้ายแม่เหล็กจิ๋ว ถ้าทุกอะตอมในเหล็กหันหน้าไปทางเดียวกัน เปรียบเสมือนเราหันหน้าไปทางเดียวกัน เพื่อดึงเชือก ก็จะมีพลังมากขึ้น แม่เหล็กจะช่วยทำให้อะตอมเหล่านั้น ในเหล็กจัดแนวให้ตรงกัน เมื่อแนวของอะตอมเรียงกันดี พลังแม่เหล็กก็จะดูดเหล็กนั้นไว้ได้ พูดง่ายๆนะครับก็คือ แม่เหล็กดึงดูดเหล็กได้ เพราะมันทำให้อะตอมในเหล็กจัดแนวแล้วเกิดแรงดึงดูดนั่นเอง ทุกคนรู้ไหมครับว่าที่จริงแล้วแม่เหล็กมีสองขั้วด้วยนะครับ แม่เหล็กมีสองขั้วก็คือขั้วเหนือและขั้วใต้นะครับ ขั้วต่างกันมันจะเกิดแรงดึงดูดกันนะครับ แต่ถ้าขั้วตรงเหมือนกันมันจะเกิดแรงผลักกันนะครับ ถ้าเราเอาแม่เหล็กสองอันไปใกล้กัน ขั้วที่ต่างกันจะดึงดูดกันแรงเลย แต่ถ้าเอาขั้วเดียวกันไปใกล้กัน มันจะผลักกันออกเหมือนเล่นเกมเลยใช่ไหมล่ะครับ แล้วมีการทดลองง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่า มีอะไรบ้างที่สามารถดูดกับแม่เหล็กได้ ลองหาของรอบตัวมาเล่นกันนะครับ เช่น คลิปหนีบกระดาษ เข็ม เหรียญ และช้อนครับ แล้วลองเอาแม่เหล็กไปแตะดู ของบางอย่างจะติด บางอย่างไม่ติด ลองทายดูซิว่าของชิ้นไหนดูดได้ ของชิ้นไหนดูดไม่ได้ แล้วสังเกตว่าเป็นโลหะประเภทไหน แล้วทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าแม่เหล็กมีประโยชน์ยังไงกับชีวิตประจำวัน แม่เหล็กไม่ได้มีไว้แค่เล่นสนุกเฉยๆนะครับ มันยังมีประโยชน์มากมาย เช่น ใช้ในลำโพงเพื่อส่งสัญญาณไฟฟ้าให้กลายเป็นเสียง ใช้ในมอเตอร์ไฟฟ้า ใช้ในตู้เย็นให้ประตูปิดสนิท ใช้ในการแพทย์ เช่น เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ หรือแม้แต่ในบัตรเครดิตและคีย์การ์ดต่างๆนะครับ แล้ววันนี้ก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับ แม่เหล็กดูดเหล็กได้เพราะมีสนามแม่เหล็กที่ไปจัดระเบียบให้อะตอมในเหล็กนั้นหันหน้าไปทิศเดียวกัน แล้วเกิดแรงดึงดูดกันนั่นเองนะครับ นอกจากสนุกเวลาเล่นแล้ว แม่เหล็กยังมีประโยชน์กับชีวิตประจำวันของเรามากมายอีกด้วย ขอบคุณทุกคนที่ฟังนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องวิทยาศาสตร์สนุกๆนะครับ สวัสดีครับ